ไปพี่งา แพลเล่นดีนะ ไอ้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 แพลเล่นดีนะ ไอ้ไอ้แพลเล่นดีอยู่นะ เล่นดีอยู่
เออ กี่เกมไหมนี่สามสอง
สองสองเกมสอง สองใช่ไหมแบงค์สองสอง อย่าไปซีเรียสแต่เดี๋ยวพี่พี่พี่แก๊ปเขากดดันมากเลยเรา เรา
ก็รวมเหนื่อย
เราไม่ชอบคนมากดดันเรา มันแบบต้องนะต้องนะดูแล้วเพื่อให้เต็มที่ไปก่อนนะ
ไม่เล่นไปเลย
ใช่
ใช่
ไม่พอมีคนมาข่มอ่ะแล้วแล้วรู้สึก
พี่ พี่พี่ไม่เคยอะไรเลยเหมือนแบบว่าเมื่อก่อนแข่งเมื่อก่อนแข่งบ่อยนะ
ใช่
เฉยมากแบบเวลาคู่ต่อสู้เขาแบบพอได้ได้แล้วเฮ้เฮ้
อืม
ไม่ได้ยินเลย
ไม่ไม่น้องไม่หวั่นนี่เลยไม่หวั่นนี่อะไรให้เล่นในนั้นเลยบางคนเหมือนเขาจริงจังไงแต่เราอะอยากให้มันเต็มที่แต่ให้สนุกอะเออให้มัน
เออ อืม เพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่า เราไม่เสิร์ฟไม่เสิร์ฟดี แต่ถ้าเกิดว่าพอเขาดีมา จะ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 ดีแล้ว
ของน้องอะตอนที่น้องไปแข่งเขาทุ่มอะน้องโดนลูกดีดอะบ่อยมากโดนดีดจนแบบเสียความมั่นใจไปเลย
ไม่สนแล้ว ก็ดีดกลับไปเลย
ผมอะ ไม่น้องดีดไม่ค่อยได้ผมว่าเหมือนเราเราไม่ค่อยถนัด
ต้องหัดแหละ
ใช่มันต้องมันต้องมันต้องหัดอีกอะจริงๆแล้ว
ไม่ยากไม่ยาก ก็ดีดกลับเลย
มันต้องมาเปลี่ยนเสิร์ฟแบบปึ๊บ
พอพอใครพอใครกระตุกข้อมือง่ายกว่านั้นอีก
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองพยายามลองลองซ้อมซ้อมดู
อืมเก่งเก่งข้อมือให้มากขึ้นกว่าเดิมนิดเดียว
ใช่ใช่ใช่ จะลองปรับมั่งนั้นเผื่อแบบเออมัน
ถ้าเขาดีดดีดกลับ
เพราะว่าใช่ใช่เพราะโอ้โหเจอเจอลูกดีดอะเยอะจริง
ถ้าเขาดีดดีดกลับเลยอ่า ฝึกตัวเหมือนกับว่าเหมือนกับพอเขาดีดเราเสียแต้มแต่พอตอนเราเสิร์ฟมั่งอาจจะแบบว่าไม่ดีดก่อนลูกนึงแต่พอ
เออใช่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 
อีกทางหนึ่งค่อยดีดอะไรอย่างเงี้ย
มันแบบดีดมาดีดกลับ
ให้มันพะวงไง
<laughs> ดีดมาดีดกลับไม่โกง
เออ ให้มันพะวงไง
ใช่ใช่ใช่จริงพอเราพอมันดีดปุ๊บอะตอนแรกอะเราจะเริ่มเสีย
เดี๋ยวพอ พอมันถอยไปก้าวหนึ่งทีนี้เราก็โอเคเราเล่นตามจังหวะเราได้แล้ว
อย่าไปดีดใส่ก่อนนะพอเขาดีดกลับดีดบ้างเขารู้ว่าเออเราก็มีอาวุธนะ
อืม
เดี๋ยวพอมันถอยก้าวหนึ่งจากจากทีเส้นมันถอยก้าวหนึ่งแล้วก็
ต้องเสิร์ฟสั้น
คือไม่ต้องดีดคือไม่ต้องดีดแล้วให้แบงค์ดีดแทน
เกม เกมเกมมันก็จะกลับมาเหมือนเดิม
คือไม่ต้องดีดแล้วให้แบงค์ดีดมันดีดได้คนดีดไม่ต้อง
เล่นไปเลยไม่ไม่ต้องไม่ต้องเกรงอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่า เออยังยังวัยรุ่นอยู่เนาะไม่เป็นไรหรอกมันอากาศมันร้อนมันแบบ
อืม
เดี๋ยวแข่งพอแป๊บนึงพักชั่วโมงนึงแล้วแข่งอย่างเราวันเที่ยงพอพักเสร็จสองชั่วโมง
เครื่องเครื่องมันจะเริ่มมาร้อนตอนท้ายๆอะพี่พอเรา
ใช่
มันเกมแรกเอาแน่นอนมันจะมีความตื่นเต้นเล็กน้อยแล้วก็พอพอเริ่มท้ายๆเหมือนสมมติว่าอ่ะเรียนสี่คนใช่ไหมเหมือนของน้องอะอาจจะแบบมันเกมแรกเล่นไม่ได้เลยเล่นแบบตกตกหลุดกันไปหมดเลยอะ
โอ้ย
มันตื่นเต้นด้วยจริงๆ แต่เนี่ยที่ที่ที่ลองมาแข่งอะสนามเพนกวินอะเขาไม่เคยแข่ง ว่าไงอยากลองแข่งสนาม
ร้อน
อืมร้อน
หลังหักแล้วพี่นะ
สังกะสี โอ้โห
จะผ่านมาอีกร้องเลย
ร้อนร้อน แล้วคนเยอะ
โอ้เยอะทุกสนามเลย
ไม่แล้วคนแบบมันก็พื้นที่ประมาณนี้แหละเพียงแต่ว่า คนมันเยอะกว่าเดิมทีนี้ไอตอนกลางวัน
ใช่แล้วมันเออมันร้อนนะว่ามันมัน
แล้วก็ พอเราแข่งกันเส้นแรกโอเคเหมือนที่แข่งเส้นแรกโอเคได้แล้วแต่พอพักสองสองชั่วโมงแล้วไปแข่งมันเจ็บ เราอายุเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย แบบเออถ้าเกิดแข่งทีเดียวแล้วก็เราพักเลย มันยังดีกว่า
แต่การโซเทิร์นไม่อยากไปแข่งแล้วโคตรแบบไอ้นั้นเลยพี่พี่น็อปแบบอืม
แล้วการอะไรนะ
เข้าใจแหละว่าหมกมือทุกทุกสนามแหละ
เออเออเอออย่างนั้นแหละ
แต่สนามเขาดีแต่ว่าแบบแค่ไม่ชอบนะ แบบ
เอาปุ๊บ